มอยมอยกายกิแล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน เช็คอินเข้าด้านในแล้วนะคะ เครื่องบินออก เจ็ดโมงห้าสิบค่ะ บางกอก เฮลซิงกิ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ ทุกกำลังใจนะคะ ที่อวยพร Laa laa ชีวิตต่างแดน เดินทางกลับบ้านแล้ว ปีหน้าฟ้าใหม่มาใหม่ค่ะ เจอกันอีกค่ะ ไปไปมามาอยู่แล้ว <laughs> อันนี้บรรยากาศด้านในนะคะ บรรยากาศด้านใน ด้านในนะคะ เที่ยวบินเช้า ผู้โดยสารจะเยอะมาก ฟินแอร์น่ะ ฟินแอร์ แล้วก็ไป finland นะคะ เที่ยวเช้าก่อนใครเลย ร้านขายของฝากนะคะ ถึงศาลาไทยเลี้ยวซ้ายค่ะ ไปเกต บางกอกเฮลซิงกิ มือจะสั่นนิดนึง สินค้าโอท็อป เอ ห้า
โปรดทราบเที่ยวบินของสายการบิน Turkish Airlines และสายการบินไทยเที่ยวบินที่ ที เค ศูนย์ ห้า เก้า และเที่ยวบินที่ ที จี เจ็ด ห้า สี่ เก้า พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปอิสตันบูล ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก เจ็ด โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก เจ็ด Attention please. Turkish Airlines and Thai Airways International Flight T K zero five nine and flight T G seven five four nine to Istanbul is now boarding gate E seven. E seven.
บินเที่ยวเช้าบางกอกเฮลซิงกิ เยอะมากค่ะ เที่ยวบินแรกเลยค่ะ บินเจ็ดโมงห้าสิบนะคะ ของฝากเยอะเลย บางกอกเฮลซิงกิ สวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากสนามบินไทยแลนด์
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่บอก
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway. ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
ค่ะทุกคน เจอศาลาไทยแล้ว อะไรที่เป็นไทยๆ bye bye Thailand ปีหน้าฟ้าใหม่มาอีกค่ะ คิดถึงทุกคนเด้อ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ Laa laa ชีวิตต่างแดน
ระวัง
ตลอดการท่องเที่ยวไทยทริปนี้ค่ะ
สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคำอวยพร Laa laa กลับประเทศ finland แล้วนะคะ ก็ปีหน้าจะมาใหม่ค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ